พ่อแม่ ผมขอแนะนำนะครับ นี่คือหลี่มู่ชิง สามปีที่ผมหมดสติ เป็นเธอคนนี้แหละครับที่คอยดูแลผมไม่ห่างเลย
มะนาวโซดาขายยังไงเหรอ
ดูเมนูก่อนได้นะคะ
งั้นผมเอาเสาวรสแก้วหนึ่ง
เออสักครู่นะคะ
ชิงชิง ผมอยากแต่งงานกับคุณ คุณยินดีจะแต่งไหม
ยินดีค่ะ ฉันยินดีมาก
ฮะ
สั่งการลงไป งานแต่งลูกชายฉันใช้ชื่อของเทียนกงกรุ๊ปส่งบัตรเชิญออกไปฉันผู้มีชื่อเสียงมาเป็นพยานที่เจียงไฮ้
ดี เช่นนั้นผมจะใช้ชื่อเปยจิ้งเชิญผู้นำทั้งหมดมาร่วมยินดี ในงานแต่งของลูกชายของผม <laughs>
คุณแม่มาร่วมกันจัดงานให้ลูกเราเถอะมาจัดให้คลึกครื้นไปเลยพวกคุณก็เชิญญาติและเพื่อนมาร่วมงานได้นะโอ้จริงสิสถานที่ตึกปิ่นเทียนแล้วกันนะ
จริงจริงจริงคุณน้องพูดถูกแล้ว เหล่าหลี่
โอ้
คุณโทรไปหาพี่ใหญ่สิคะ
โอ้ได้ได้ได้โทรเดี๋ยวนี้เลย ฮัลโหลพี่พี่ใหญ่ เออคืนนี้เชียงมู่จะแต่งงานที่ตึกหุนเทียนเชิญมากันนะ
แต่งงานเหรอหลี่มู่ชิงจะแต่งงานกับไอ้ง่อยนั่นน่ะนะ <laughs> โถ่เอ้ยหลี่เจี้ยนกัวสมองของแกมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยฮะ แกเนี่ยนะตาบอดแล้วจริงๆหรือยังไงกัน ลูกสาวของแกก็หน้าตาออกจะสะสวยไม่ธรรมดาแท้ๆแต่กับคนอื่นคงได้สินสอดสักห้าแสน แต่ดื้อจะแต่งกับไอ้ง่อยจนๆเนี่ยนะยังจะมีหน้ามาจัดงานอีก มันมีเงินจัดหรือยังไง
โอ้พี่ใหญ่ ไม่ใช่แบบนั้นเซียวหยวนเขา
เอาเถอะเอาเถอะ ขอแค่พวกนายรู้สึกไม่อายคนก็พอแล้วนะ <laughs> แล้วฉันจะกลัวอะไรฉันจะไปแน่ ไปดูว่าพวกนายจะจัดงานแต่งกระจอกกระจอกออกมาเป็นสภาพไหน
พ่อใครจะแต่งงานเหรอ
จะเป็นใครได้ ก็ญาติน้องของแกหลี่มู่ชิงไงจะแต่งงาน
หลี่มู่ชิง
อืม
น้องไม่มีญาติจนๆแบบนั้นหรอก
เสี่ยวเหมยหลี่มู่ชิงคนนี้เป็นใครงั้นเหรอ
ลูกสาวของญาติจนๆคนหนึ่งเห็นว่าคบกับคนพิการ เดิมทีก็จนจะตายอยู่แล้ว ตอนนี้นางยังทำงานเยอะแยะเพื่อหาเงินมารักษาในนั่นอีก ฉันว่าสมองคงมีปัญหาจริงๆ
ใครว่าไม่ใช่ล่ะ บอกจะแต่งงานอะไร <laughs> คิดจะหลอกเอาเงินใส่ซองของพวกเรานะสิไม่ว่า ช่างไม่รู้จักอายบ้างเลย
ไม่เป็นไรล่ะคะนี่เมื่อเชิญมาเราก็ไปสิคะ วันนี้หนูก็ไม่มีธุระอะไรหนูก็อยากเห็นนะว่าครอบครัวจนๆนั่นจะจัดงานแต่งออกมาสภาพไหน บางทีอาจจะมีเรื่องขายหน้าพวกเราจะได้หัวเราะสักหน่อย
ฮัลโหล เออ เออ พี่เขยสาม เออ ผมจิ้นกัวนะ คืนนี้ลูกสาวเราจะแต่งงานแล้ว ขอเชิญพวกคุณทุกคน
แต่งงาน ครอบครัวนายยากจนขนาดนั้นยังจัดงานแต่งได้อีกเหรอ
ถึงบ้านผมจะจน แต่งานลูกสาวเป็นเรื่องใหญ่ ต่อให้กัดฟันก็ต้องจัด
ต่อให้กัดจนฟันแตกจะมีเงินออกมาได้ยังไง พูดซะน่าฟังอยากได้เงินใส่ซองนะสิ รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้เปล่า ผมไม่เอาเงินใส่ซองของ เอ้ย
เออเออ ฉันลองโทรบ้างนะ พี่รอง ฉันชิวหลันนะ คืนนี้หมู่ชิงจะแต่งงาน ครอบครัวพวกพี่ก็มาด้วยสิ
อะไรแต่งงาน มู่ชิงคบกับคนง่อยไม่ใช่เหรอตอนเป็นผักต้องแต่งด้วยเหรอ <laughs> ฉันว่าต้องมาขอเงินใส่ซองมากกว่ามั้ง
ไม่ใช่นะเซียวหยวนเขา
พอแล้วพอแล้วฉันเล่นไพ่อยู่ไม่มีเวลาคุยด้วยหรอก คืนนี้ใช่ไหม ได้รู้ละเจ็ดกลม
เซียวหยวน หรือว่า ฉันโทรหาเพื่อนสนิทหวังฟังฟางดีไหม
อืม <laughs> คุณมีเพื่อนไม่เยอะ คุณอยากเรียกก็เรียกเถอะนะ
อืม ฮัลโหลฟังฟางเหรอ
หลี่โม่ชิงโทรมามีอะไร คงไม่ได้โทรมาทวงเงินสองหมื่นห้าหรอกนะฉันก็บอกไว้ก่อนฉันไม่มีเงินคืนเธอ
เออเปล่านะคืนนี้ฉันกับเซียวหยวนจะจัดงานแต่งที่ตึกหยุนเทียน ฉันอยากเชิญเธอ
ไม่ใช่มั้งหลี่มู่ชิงเงินแค่สองหมื่นห้าเองนะถ้าเธออยากได้ก็พูดตรงๆสิ ทำไมต้องอ้างเรื่องแต่งงานด้วยเฟกซะไม่มี
เข้าใจผิดแล้วฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนสนิทของฉันแค่นั้นเอง ฉันเลยอยากเชิญเธอมาเป็นพยาน
เฮ้ยเพื่อนสนิทเหรอ พอเห็นหน้านี่เธอยังคิดว่าฉันยังจนเหมือนเธอเหรอตอนนี้ฉันคบกับแฟนหนุ่มที่รวยมากลาขาดกับพวกคนจนๆอย่างเธอไปนานแล้วจ้ะใครจะอยากเป็นเพื่อนเธอ
ฟังฟังเธอ
เหลวไหลอะไรเนี่ยพอเธอพอเธอนี่เธอคงเห็นว่าฉันได้แฟนดีละสิอิจฉาใช่ไหม น่าเสียดายแต่ตอนนี้ฉันกับเธออยู่คนละโลกกันแล้วล่ะเอาละเอาละตอนค่ำฉันไปแน่ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าคนจนๆอย่างเธอจะจัดงานแต่งออกมาได้แบบไหน
ใครโทรมาเหรอ
ไอ้โถเอ๋ยก็เพื่อนสนิทสมัยก่อนนะสิโทรมาบอกว่าวันนี้จะจัดงานแต่งที่ตึกหวินเทียนอะไรนั่นนะคะเชิญฉันไปด้วยน่ารำคาญจะแย่คนจนๆแบบพวกนั้นติดหนึบยิ่งกว่าหมากฝรั่งพอเห็นว่าฉันได้แฟนที่ดีแบบนี้ก็พยายามหาวิธีเข้าหาฉันเลยไม่อยากไปสนใจเลย
ฮ่าพวกคนจนก็แบบนี้แหละพอเห็นคนมีเงินมีอำนาจก็กระดิกหางเข้ามาอย่างกับหมาไล่ก็ไม่ไป
อืม
ตึกหวินเทียน
อืม
พอดีเลยพ่อผมเป็นผู้จัดการอยู่ คอยดูเธอคืนนี้ผมจะจัดการให้คุณยังไง
คุณดีกับฉันมากเลยอะ
อืม เป็นยังไงชอบตัวนี้ไหม ซื้อ
เซียวหยวน ทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนี้
เฮ้ยไม่เป็นไร พวกเขาไม่คู่ควรเป็นเพื่อนคุณ แบบนี้ก็ดีแล้วจะได้เห็นท่าแท้ของคนไง <laughs> ไม่เป็นไรนะ
น้องสูหลง ขอโทษด้วยนะต้องมาเห็นเรื่องน่าอาย
ไม่หรอก ก็แค่พวกที่ชอบดูถูกคนอื่นเขาอยากดูเรื่องตลกกันนี่ได้งั้นเราก็จัดงานแต่งให้ยิ่งใหญ่ไปเลยให้พวกเขาได้เห็นกับตา ดูซิว่ายังจะกล้าหัวเราะพวกคุณอีกไหม
เซียวหยวน แบบนี้จะสิ้นเปลืองไปหรือเปล่า
โถ่เอ้ยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินขอแค่คุณมีความสุขทุกอย่างก็คุ้มแล้ว <laughs> หลี่มู่ชิง แกคุมไอ้คนไร้ค่าข้างกายแกให้ดีดีกว่านะระวังปากจะพาซวยได้ ฮะคนที่แก่แต่ตัวอย่างแกเนี่ยกล้าสั่งสอนคนอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่แก ฉันเป็นถึงลุงใหญ่ของหลี่มู่ชิงเชียวนะฮะแกกล้าพูดแบบนี้กับผู้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ
ช่างเถอะเซียวหยวนอย่าไปสนใจเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก มู่ชิงวันนี้ผมน่ะมาเพื่อช่วยคุณนี่แหละไม่อย่างนั้นพวกญาติๆอะไรพวกนี้ คุณธรรมยังไม่มีเลยยังเที่ยวคิดจะต่อว่าคุณอยู่ได้
เซียวหยวนใช่ไหม ทั้งจนทั้งไร้ความสามารถเรื่องจนก็ช่างเถอะแต่ไร้มารยาทเนี่ย ไม่รู้ว่าพ่อแม่สั่งสอนมายังไง
ยังมีหน้ามาว่าเขาอีก พฤติกรรมพวกคุณเลวร้ายกว่าเยอะ
นี่สารเลว
เซียวหรู
แกไม่มีสิทธิ์มาสอน มีสิทธิ์อะไรมาพูดตรงนี้
มีสิทธิ์อะไรมาตบเขา
ถ้าฉันอยากตบก็ตบก็แค่ไอ้บ้านนอกจนๆคนหนึ่งทำไมไม่พอใจเหรอ
อ๋อ พวกเขาจนเธอมีเงินก็แปลว่าตบตีด่าว่าเขาได้ตามใจใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วแกพูดจาถูกต้องกับคราวนี้ สังคมนี้มันวัดกันที่เงินบ้านพวกเขาจนไม่ใช่แค่พวกเขารวมถึงพ่อแม่ด้วยสมควรแล้วที่ต้องถูกตบตี
ดี ดีมาก เสี่ยวรู้ ตบกลับเลย
ครับพี่เขย
แกกล้าตบฉันเหรอแกไอ้คนจนกล้าตบฉันเหรอ
นี่แกพูดเองไม่ใช่เหรอสังคมนี้วัดกันที่ใครรวยไม่รวยและคนที่รวยก็สามารถที่จะตบตีใครได้ตามใจไง
แทบจะต้องขอข้าวกินอยู่แล้วยังกล้ามาแข่งอีกเหรอ
จะเพิ่งรีบร้อนสิอีกไม่นานเนี่ยครอบครัวของเขาก็จะกลายเป็นครอบครัวที่ชาตินี้แกก็เทียบไม่ติดอีกต่อไป
ฉันไม่เคยเห็นใครตอแหลเก่งเท่าแกเลยนะแกคิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยกล้าพูดว่าทั้งชาติก็เทียบไม่ได้จนอย่างแกเคยเห็นเงินมาก่อนหรือเปล่าเถอะ
เงินฉันน่ะเหรอ แค่เอาออกมานิดหน่อย ก็ทับแกจนแบนไปแล้ว
จะให้ขำตายหรือไงวะ ใครจะไม่รู้บ้างว่าชีวิตง่ายๆของแกอาศัยเงินจากการทำงานของหลี่มู่ชิงถึงช่วยกลับมาได้ จะเสแสร้งอะไรอีก หลี่มู่ชิง ไม่ใช่ว่าเธอน่ะทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินเหรอ มา ตอนนี้ฉันมีอยู่หลายพัน ถ้าอยากได้ก็มาเช็ดรองเท้าฉันให้สะอาดซะ
ดูถูกเก่งไม่มีใครเกินเลย
ดูถูก นี่เรียกว่าดูถูกเหรอ แทนที่เธอจะออกไป ขายแรงงาน ไม่สู้มาเช็ดรองเท้าให้ฉัน ยังได้เงินมากกว่าอีกนะ
ใช่แล้ว พวกแกถึงขนาดขายบ้านเพื่อจัดงานแต่ง ตอนนี้คงไม่มีเงินสักบาทแล้วมั้ง วางแผนว่าพอได้เงินใส่ซองก็จะเอาไปกินเลี้ยงฉลองละสิ และยังไม่รีบมาเช็ดรองเท้าพวกเราอีกได้หลายพันนะ คุ้มกว่าตอนไปทำงานอีกนะ
เอาเงินใส่ซองเหรอ ได้สิ ฉันจะให้พวกแกได้เห็นว่างานแต่งเซียวหยวน อยากหรือไม่อยากได้ เงินอันน้อยนิด
มหาเศรษฐีแห่งเมืองหวินหูหยวนเฉียว ขอร่วมแสดงความยินดีของคุณเซียวหยวนและคุณหลี่มู่ชิง ของขวัญที่นำมามูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท